เราย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องของตั๋ว
ครึ่งแรกเราก็เล่น play safe เพราะว่าเราเราเราต้องลดความกดดัน เพราะว่าเรารู้แน่นอนว่าคู่ต่อสู้ต้องการได้สามแต้ม เราก็ต้อง ปิดพื้นที่แล้วก็มีศูนย์หน้าแล้วก็แผงหน้าที่เร็ว นะครับก็ก็ถือว่าทำได้ดีในครึ่งแรกนะศูนย์ศูนย์ก็โอเคไม่ไม่มีปัญหาแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกเราจะอาศัยการโต้นะครับจริงๆเราวางแผนว่าเราจะเราจะเอาสามแต้มด้วยซ้ำไปนะครับเราไม่ได้แชร์แค่หนึ่งแต้มนะครับเพราะว่าเห็นว่าเรามีโอกาสประมาณ สามสี่ ครั้งชนคานสองครั้งแล้วก็ ชนเสาหนึ่งครั้งจริงๆแล้วเนี่ย เกมเกมรุกเมื่อคู่ต่อสู้ทำได้ดีกว่าเป็นประตู ก็ชื่นชมนะครับโอสถสภาก็ก็เล่นได้ดีในบ้านอยู่แล้วฉะนั้น การเล่นนอกบ้านสองแมตช์เรายังไม่มีแต้มก็ถือว่าต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปเพราะว่าแมตช์หน้าเราต้องเจอกับทัพบกนะครับอาร์มี่ก็ก็ถือว่าหนักพอสมควร
คือ คือทางจุฬาคงวางแท็กติกไว้นี่แหละ ครึ่งแรกเขาคง save เขาคงมาครึ่งหลังแต่ของโอสถเนี่ย ครึ่งแรกขอนำก่อน แค่แค่นั้นเองแท็กติกมันสวนทางกันผมก็รู้ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเหนื่อยแน่ เหมือนมวยอ่ะเหมือนมวยอ่ะถ้าผมน็อกเขายกสองยกสามได้ผมก็ชนะแต่เบอร์ผมน็อกไม่ได้แล้วยกสี่ยกห้าเป็นของเขามันก็ต้องเล่นแบบอดทนเนี่ยผลัดกัน มันคือมันไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีเป็นแท็กติกคนอย่างเพราะว่า อย่างที่รู้แหละเขาก็ล้าผมก็ล้าแล้วผู้เล่นมันก็ใช้ชุดเดิมมาตลอด